กำเนิดรถ EV ของโลก เราจะมาคุยกันในวาระที่มาที่ชาร์จ และการพัฒนาอุตสาหกรรมของรถ EV ตั้งแต่ยุคทอง ยุคมืด จนถึงยุคปัจจุบันกันครับ สวัสดีครับ ผม BENG Read a Book นะครับสำหรับเนื้อหาสาระในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงรถยนต์ EV กันนะครับซึ่งโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยทั้งบริษัทรถยนต์ทั้งเล็กทั้งใหญ่ บริษัทพลังงานทั้งภาคเอกชนและภาครัฐเนี่ยนะครับรวมถึงนักลงทุนและประชาชนอย่างเราๆเนี่ยให้ความสนใจกันอย่างมากเลยครับถ้าเพื่อนๆสังเกตตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงปลายปี 66 เนี่ยบนท้องถนนของเราเนี่ยนะครับรถ EV เนี่ยวิ่งกันไปมาเนี่ยไม่แพ้รถยนต์สันดาปเลยนะครับดังนั้นนะครับเพื่อที่เราจะไม่ตกเทรนด์นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตนำสาระนะครับที่ผมได้ลองไปหาข้อมูลจากหลายๆแห่งเนี่ยนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังและคิดตามกันนะครับโดยหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับเราจะมีอยู่ 3 หัวข้อด้วยกันครับ 1. กำเนิดที่มาของรถยนต์ไฟฟ้าครับ 2. การพัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าครับและ3นะครับที่ชาร์จรถ EV เนี่ยมีเพียงพอหรือยังครับและก่อนอื่นนะครับผมต้องขออนุญาตแจ้งเพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับถ้าหากว่าข้อมูลที่ผมนำมาในวันนี้นะครับผิดเพี้ยนคลาดเคลื่อนหรือไม่ครบถ้วนประการใดนะครับผมต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและเช่นเดิมนะครับก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหากันนะครับผมต้องขออนุญาตรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ กำเนิดที่มาของรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพื่อนๆรู้กันไหมครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV ที่กำลังเป็นจุดสนใจอย่างมากในตอนนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ามันเพิ่งจะถูกคิดค้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าว่ารถยนต์ EV เนี่ยนะครับประวัติศาสตร์การคิดค้นและพัฒนาเนี่ยมีมากว่า 100 กว่าปีแล้วนะครับเรียกว่ามันถูกคิดค้นมาในเวลาที่ไล่เลี่ยกันกับรถยนต์สันดาปเลยก็ว่าได้ครับโดยเริ่มต้นในช่วงคริสตศักราช 1800 นะครับเป็นช่วงที่รถยนต์สันดาปและรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ครับและในสมัยนั้นนะครับการเดินทางส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นการใช้คนลากหรือว่าม้าลากอยู่นะครับซึ่งในช่วงนั้นนะครับก็ได้มีนักประดิษฐ์นะครับมากมายที่พยายามจะคิดค้นรถที่สามารถขับเคลื่อนแทนคนหรือม้าได้ครับและในท้ายที่สุดนะครับรถยนต์คันแรกเนี่ยก็ได้ถูกถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับในปีคริสตศักราช 1886 ครับแต่ถ้าหากว่าพูดถึงรถ EV นะครับในบันทึกเนี่ยได้บอกไว้ว่ามันถูกพัฒนาคิดค้นเนี่ยตั้งแต่ในปีคริสตศักราช 1828 ซะด้วยซ้ำครับดังนั้นนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าก่อนที่รถยนต์สันดาปเนี่ยจะถือกำเนิดขึ้นมารถ EV ก็ถูกคิดค้นมาก่อนหน้านี้ซะแล้วนะครับซึ่งโดยเริ่มจากนักประดิษฐ์ชาวฮังการีนะครับที่ชื่อว่าแอนยอสเจตริกนะครับนักประดิษฐ์ชาวฮังการีคนนี้นะครับได้ทำการทดลองบางอย่างเกี่ยวกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับและได้ทำการสร้างรถยนต์โมเดล 3 ล้อขนาดเล็กขึ้นมานะครับเพื่อทดสอบระบบมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาครับซึ่งสิ่งที่เขาได้ทำนะครับถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่รถ EV จริงๆนะครับแต่ว่ามันก็เป็นจุดเล็กๆนะครับที่ทำให้เกิดประกายไอเดียรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานั่นเองครับและต่อมาในปีคริสตศักราช 1832 นะครับโรเบิร์ตแอนเดอร์สันนะครับได้พัฒนารถม้านะครับในรูปแบบไฟฟ้าขึ้นมาเป็นคันแรกของโลกเลยครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ารถม้าที่โรเบิร์ตสร้างขึ้นมานะครับเป็นเพียงรถม้าไฟฟ้าแบบหยาบๆเท่านั้นนะครับแต่ก็ถือได้ว่าได้รับการยอมรับจากหลายๆประเทศทั่วโลกเลยครับและในเวลาต่อมานะครับในปีคริสตศักราช 1881 นะครับได้มีวิศวกรไฟฟ้าท่านหนึ่งนะครับชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่ากุสเตฟเนี่ยได้นำเสนอรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่สร้างขึ้นมาในรูปแบบของรถยนต์ 3 ล้อนะครับภายในงานแสดงสินค้านานาชาติ International Electrical Exhibition ครับซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับแต่ทว่าครั้งนั้นเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่การโชว์เท่านั้นนะครับไม่ได้ถูกสร้างเพื่อนำมาใช้จริงๆครับจนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1888 นะครับอันเดียฟรอกเกนนักประดิษฐ์ชาวเยอรมันเนี่ยได้ออกแบบรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่มีชื่อว่า Frogen Electrowagen นะครับโดยในครั้งนี้นะครับรถ EV ของแอนเดียเนี่ยได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของโลกที่แท้จริงครับโดยรถของแอนเดียนะครับมีน้ำหนักถึง 400 กิโลกรัมครับและมีกำลังขับเคลื่อนนะครับเพียง 0.9 กิโลวัตต์หรือว่า 1 แรงม้า ซึ่งวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดเพียง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ถือเป็นการกำเนิดรถ EV คันแรกของโลกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับโดยปัจจุบันรถ EV ของแอนเดียเนี่ยนะครับยังมีของจริงที่ถูกบำรุงรักษาไว้เนี่ยและถูกจัดแสดงโชว์อยู่ที่ในประเทศเยอรมันจนถึงทุกวันนี้เลยครับต่อมานะครับเรามาว่ากันต่อที่เรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ EV กันบ้างนะครับว่าหลังจากที่รถ EV ของแอนเดียเนี่ยถูกถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้บูมเหมือนรถยนต์สันดาปนะครับและก็เข้าสู่ช่วงขาลงนะครับจนกระทั่งในท้ายที่สุดเนี่ยก็เข้าสู่ยุคทองอีกครั้งในปัจจุบันครับซึ่งในช่วงปีคริสตศักราช 1890 ถึง 1900 นะครับนับได้ว่าเป็นยุคทองของรถ EV เลยครับเนื่องจากมีผู้ผลิตรถยนต์ EV นะครับมากมายทั่วทั้งยุโรปและอเมริกาเลยครับรวมถึงยังมีการนำรถ EV เนี่ยมาใช้เป็นรถแท็กซี่เพื่อให้บริการอีกด้วยนะครับเนื่องจากว่ารถ EV เนี่ยนะครับไม่มีกลิ่นน้ำมันและรวมถึงเสียงเครื่องเนี่ยไม่ดังเหมือนรถยนต์สันดาปอีกด้วยครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่นานนักเนี่ยก็เกิดช่วงขาลงของรถยนต์ไฟฟ้า EV เข้าให้ครับโดยเริ่มมาจากในยุคนั้นนะครับมีการขยายตัวของเศรษฐกิจครับส่งผลให้เกิดการขยายถนนหนทางมากมายเลยครับและมีระยะทางนะครับที่ไกลจากตัวเมืองมากยิ่งขึ้นครับดังนั้นนะครับสิ่งที่จะต้องปรับตัวเพื่อรับการขยายตัวในครั้งนี้เนี่ยของอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับก็คือความเร็วนั่นเองครับเนื่องจากระยะทางนะครับที่มีความไกลขึ้นเนี่ยย่อมทำให้เสียเวลาในการเดินทางที่มากขึ้นครับดังนั้นนะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาในการเดินทางลงได้เนี่ยก็คือต้องเพิ่มความเร็วในการเดินทางนั่นเองครับซึ่งณเวลานั้นนะครับต้องบอกกันว่ารถไฟฟ้า EV นะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดได้เพียง 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับรวมถึงนะครับยังถูกจำกัดในเรื่องของระยะทางด้วยครับโดยเฉลี่ยนะครับรถไฟฟ้า EV เนี่ยสามารถวิ่งได้เพียง 50 กิโลเมตรเท่านั้นครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับรถยนต์สันดาปนะครับได้มีการพัฒนาให้วิ่งได้เร็วและไกลมากขึ้นนะครับจึงเป็นข้อเปรียบเทียบที่ทำให้รถยนต์สันดาปเนี่ยมีความน่าสนใจมากกว่านั่นเองครับและต่อมานะครับจนกระทั่งในท้ายที่สุดนะครับวันที่เฮนรี่ฟอร์ดเนี่ยสามารถสร้างรถ Ford Model T ออกมาได้เป็นผลสำเร็จครับและทำให้เป็นผลนะครับสามารถผลิตรถยนต์แบบ mass production เป็นจำนวนมากเลยครับซึ่งทำให้ต้นทุนราคารถยนต์เนี่ยลดลงอย่างมากจนเกิด economy of scale ที่คนทั่วไปสามารถจับต้องได้ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับราคารถยนต์สันดาปของ Ford นะครับอยู่ที่ราวๆประมาณ 260 เหรียญเท่านั้นครับในขณะที่รถไฟฟ้า EV เนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ 1,750 เหรียญครับเรียกได้ว่ามีราคาสูงถึง 7 เท่าของรถยนต์สันดาปเลยครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับทางรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยได้มีการออกมาประกาศนะครับได้มีการค้นพบแหล่งน้ำมันนะครับที่รัฐเท็กซัสและโอคลาโฮมาครับจนทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับปรับลดลงอย่างมากเลยครับซึ่งเป็นผลทำให้บริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต่างก็พากันปิดตัวลงไปในที่สุดครับและกระทั่งในท้ายที่สุดนะครับยุคทองของรถไฟฟ้า EV ก็เป็นอันต้องจบลงเท่านี้ครับต่อมานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าต่อจากนี้เนี่ยอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าเนี่ยสามารถจะกลับมาฟื้นฟู และเข้าสู่ยุคปัจจุบันกันได้อย่างไรครับโดยเริ่มต้นนะครับหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยได้ผ่านพ้นไปนะครับหลายๆประเทศนะครับทั้งทางฝั่งอเมริกายุโรปและเอเชียเนี่ยต่างก็ขาดแคลนน้ำมันอย่างมากเลยครับนี่นะครับจึงเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เกิดไอเดียการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งโดยก็ได้มีบริษัทรถยนต์หลายๆเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นสัญชาติญี่ปุ่นอเมริกานะครับที่เริ่มมาผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยเพื่อจัดจำหน่ายอีกครั้งหนึ่งครับแต่กระนั้นนะครับก็ยังไม่ได้การตอบรับมากมายนะครับจนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1959 เนี่ยนะครับบริษัทที่ชื่อว่า Henry Kilowatt เนี่ยได้มีการดัดแปลงรถไฟฟ้านะครับโดยการนำเอาแบตเตอรี่เนี่ยที่สามารถทำให้รถ EV เนี่ยวิ่งได้ไกลถึง 100 กิโลเมตรนะครับพร้อมด้วยความเร็วสูงสุด 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผลิตขึ้นมาในรูปแบบของ Mass Production ครับจำนวน 100 คัน เพื่อจัดจำหน่ายในท้องตลาดนะครับซึ่งผลประกอบการนะครับก็กลับกลายเป็นว่าขายไปได้เพียงแค่ 47 คันเท่านั้นครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็ทำให้เป็นการผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยในรูปแบบ Mass Production ครั้งแรกของโลกเลยครับและหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับก็ได้มีการเกิดบริษัทผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่หลายๆเจ้านะครับที่เริ่มจะเข้ามาเล่นในธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นครับซึ่งก็จะเป็นบริษัทที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันทั้งทางฝั่งยุโรปและเอเชียเลยครับซึ่งโดยเฉพาะในปีคริสตศักราช 2000 นะครับก็ได้มีการผลิตรถยนต์ไฮบริดขึ้นมานะครับอย่าง Toyota Prius ครับที่เรารู้จักกันนะครับเปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นในปีคริสตศักราช 1997 ครับก่อนจะออกจำหน่ายทั่วโลกเนี่ยในปีคริสตศักราช 2000 นั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับก็นับเป็นรถยนต์ลูกผสมนะครับที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยครับประกอบกับในช่วงที่โลกนะครับกำลังวิตกกังวลอย่างมากนะครับเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนั่นเองครับและต่อมานะครับก็ได้มีการจุดประกายเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า EV ครั้งใหญ่เลยครับโดยบริษัท Tesla ที่เรารู้จักกันนั่นเองครับซึ่งทำให้รถ EV นะครับเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้งนะครับโดยในปีคริสตศักราช 2006 นะครับบริษัท Tesla Motor เนี่ยได้เปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าครั้งใหญ่ไปตลอดกาลครับด้วยการเปิดตัวรถสปอร์ตไฟฟ้าสุดหรูครับรุ่นต้นแบบที่สามารถวิ่งได้ระยะทางเนี่ยมากกว่า 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียวครับและเป็นโมเดลต้นแบบนะครับที่ถูกพัฒนาไปเป็น
Wow.
Tesla Roadster นะครับที่ถูกวางจำหน่ายเป็นรุ่นแรกนั่นเองครับและกระทั่งในปีต่อๆมานะครับ Tesla Motor เนี่ยก็ได้พัฒนาและประกาศจำหน่ายนะครับรุ่นอื่นๆตามมานะครับที่มีสมรรถนะที่สูงขึ้นวิ่งได้ไกลขึ้นเร็วขึ้นและระบบภายในนะครับมีลูกเล่นเยอะขึ้นครับรวมถึงนะครับมีราคาที่ถูกลงจนสามารถทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเอื้อมถึงได้ครับและประกอบกับบริษัทอื่นๆนะครับก็เริ่มเล็งเห็นนะครับและพัฒนา product ของตนเองนะครับเพื่อเข้าแข่งขันในตลาดส่งผลทำให้ยุคของรถไฟฟ้าเนี่ยครับเริ่มกลับมามีสีสันเหมือนยุคปัจจุบันนั่นเองครับพอมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าไทม์ไลน์ของรถไฟฟ้า EV เนี่ยมันช่างสู้ชีวิตซะเหลือเกินครับซึ่งใครที่กำลังมองหารถ EV สักคันนะครับเพื่อครอบครองเนี่ยน่าจะต้องภูมิใจ มากๆเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเรานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ร่วมสนับสนุนและผลักดันนะครับเทคโนโลยีของรถไฟฟ้าเนี่ยไปพร้อมๆกับโลกนี้ด้วยกันครับต่อมานะครับในหัวข้อสุดท้ายของวันนี้ครับแล้วสถานีชาร์จรถไฟฟ้าล่ะครับมีเพียงพอสำหรับรองรับรถ EV ทั่วประเทศกันหรือยังครับวันนี้นะครับ BENG Read a Book เนี่ยก็ได้ไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วครับโดยปัจจุบันนะครับมีที่ชาร์จถึง 10 ค่ายด้วยกันครับตามที่ผมแสดงโชว์ขึ้นณตอนนี้เลยครับซึ่งแต่ละค่ายนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับจะมีที่ชาร์จที่กำลังแตกต่างกันไปครับทั้งในหัวชาร์จในรูปแบบของ AC และ DC ครับซึ่งในส่วนของจำนวนทั่วประเทศรวมกันณขณะนี้นะครับเรียกได้ว่ามีตัวเลขเนี่ยสูงถึง 1,479 ทั่วประเทศเลยครับและอีกทั้งนะครับหลายๆบริษัทเนี่ยยังประกาศด้วยนะครับว่าจะมีการเพิ่มจำนวนสถานีอย่างต่อเนื่องเลยครับดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าสถานีชาร์จเนี่ยน่าจะต้องครอบคลุมตลอดการเดินทางอย่างแน่นอนครับและในการเข้าชาร์จของแต่ละค่ายนะครับก็จะไม่เหมือนกันอีกด้วยนะครับซึ่งบางค่ายนะครับในการเข้าชาร์จเนี่ยอาจจะต้องทำการจองผ่านแอปพลิเคชันครับหรือว่าบางค่ายนะครับอาจจะสามารถ walk in เข้าชาร์จได้ทันทีครับซึ่งเพื่อนๆที่ใช้รถ EV นะครับสามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวกเลยครับและรวมไปถึงนะครับแต่ละค่ายเนี่ยยังมีแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถเช็คจุดชาร์จได้ด้วยนะครับว่าจุดชาร์จแต่ละจุดเนี่ยอยู่ที่ใดบ้างในทั่วประเทศนะครับก็เรียกได้ว่าทั้งสะดวกนะครับพร้อมสำหรับการเดินทางทั้งใกล้และไกลอย่างแน่นอนครับส่วนในเรื่องของ rate อัตราค่าบริการนะครับแต่ละค่ายเนี่ยจะมีราคาที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะครับก็คือ rate ค่าบริการในช่วงกลางวันและกลางคืนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันครับโดยจะแบ่งเป็นช่วง on peak และ off peak นะครับซึ่งหากชาร์จอยู่ในช่วง on peak เนี่ย rate ค่าไฟจะแพงกว่าครับแต่ถ้าหากว่าชาร์จอยู่ในช่วง off peak นะครับ rate ค่าไฟจะถูกกว่าครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสาระที่ผมเตรียมมาทั้งหมดในคลิปนี้นั่นเองครับและถ้าหากว่าข้อมูลที่ผมนำมาในวันนี้นะครับผิดพลาดผิดเพี้ยนประการใดนะครับผมต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับชอบสาระในคลิปนี้กันนะครับอย่าลืมนะครับผมต้องขอรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม BENG Read a Book เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณและสวัสดีนะครับ